ชื่อสมจิตจันตะกูลนะคะเป็นโรคข้อข่าเสื่อมชนิดที่ว่ากลางคืนนอนก็กระดิกตัวแม่กระดิกตัวก็เป็นปวดนอนไม่ได้เลยไปไหนลูกชายก็ต้องใช้รถเข็นพาไปขึ้นบันไดก็ไม่ได้มีอยู่วันหนึ่งดูทีวีเห็นอาจารย์เสรีแกมาพูดเรื่องข้อข่าเสื่อม เออน่าสนใจก็เลยฟังพอฟังเสร็จปุ๊บบอกลูกชายว่าไปเลยซื้ออะวันที่ห้าทานวาทานไปเอ๊ะนอนเราก็ดีขึ้นฮะไม่เจ็บแล้วไม <h aying laws> <c oughs> ่ไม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 ่ปวดเหมือนแต่ก่อนทานมาทานมาตลอดกลัวมากมีอยู่วันหนึ่งไปยกของหนักเข้า กลับมาเป็นอีกหุยเป็นตอนนี้ทำไงดีก็กินเพิ่มพอพะลดลงมาเหลือสองเม็ดแล้วก็กินเพิ่มใหม่เอาเอาเหมือนเดิมใหม่เหมือนเดิมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนก็อโอเคขึ้นดีขึ้นแล้วณนะตอนนี้เนี่ยไปไหนมาไหนก็ได้ไปต่างประเทศก็ได้เนี่ยไปขึ้น นครวัดอ่ะหุยบันไดต้องขานขึ้นไปเลยนะคะไปได้เดินก็ตั้งกิโลครึ่งสองกิโลประมาณนี้ค่ะ<อ>เดินได้เลยเดินอย่างสบายเลยเยนี่ยอมมาาอายุเท่าไหร่ละคะเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะเดินได้เยอะเลยอย่งอางอาจารย์บอกตั้งแต่ทันไม่เคยเป็นหวัดเหมือนกันไม่เคยเลยก่อนนั้นใครเป็นเราเป็นมักงเดี๋ยวนี้ไม่เคยเลย ดีมากอยากไปไหนก็ไปค่ะ,ะแล้วทุกวันนี้ยังยังใช้งานวิจัยควบคู่อยู่ด้วยไหมคะดูแลตัวเองด้วยไหมคะยังใช้อยู่ก็ใช้อยู่ยทุกวันใช,ใช่ไหมคะไม่กล้าทิ้งค่ะไม่กล้าทิ้งค่ะพอดีแล้วเราก็อยากจะให้แบบต่อเนื่อง<ะ>ใช่ไหมคาะ,ะเห็นก็อย่างอาจารย์พี่เชสบอกว่าเดี๋ยวมันแก่แล้วมันก็ค่อยๆเสื่อมอืมแล้วก็กินเอาไวา้ดีใจมากเลยไม่ไมคิดว่าชีวิตนี้เราจะเดินได้อีกค mm -hmm.